ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບໜຸງໜິງຄົນໄກບ້ານຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ຊິພາທຸກຄົນລົງສວນເນາະ. ອາກາດແລງໆ ແດດອ່ອນໆ ເຮົາລົງສວນນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ເຮົາຊິລົງໄປເຮັດຫຍັງ ຕາມໄປເບິ່ງກັນເດີຈ້າເດີ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ລົງມາຮອດສວນແລ້ວເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັນເນາະວ່າເຮົາຊິມາເຮັດຫຍັງກັນ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຂວັດມັນກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາສ່ອງເບິ່ງຍາຍກ່ອນ ຍາຍເພິ່ນລົງມາຂວັດກ່ອນແຫຼະ. ດຽວເຮົາຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ ວ່າເພິ່ນຂວັດມັນຫຍັງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຍາຍເພິ່ນລົງມາກ່ອນແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນອາກາດຍາມມື້ແລງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕອນແລງແດດກໍຍັງບໍ່ທັນບົດດອກ ແຕ່ວ່າແດດອ່ອນແລ້ວເນາະ. ກໍຊິລົງມາຂວັດມັນແກ້ວ ຫຼືວ່າມັນເທດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບ້ານນີ້ກໍເອີ້ນມັນແກ້ວ ທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນກໍຄືຊິເອີ້ນມັນເທດນັ້ນແຫຼະເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນກໍເປັນຫົວແລ້ວ. ໂອ້ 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 ຕາຝັ່ງກະດິນຊາຍຫຼາຍໆ ມີແຕ່ດິນຊາຍ. ຂວັດໄດ້ຫຼາຍໄດ໋ແມ່. ສະບາຍດີຍາຍ. <laughs> ໃສ່ຂີ້ຂຽດແລ້ວ ຍາຍກໍຊິມາຂວັດມັນຕໍ່. ເປັນຫົວຢູ່ນະ ຫົວບໍ່ຄ່ອຍໃຫຍ່ປານໃດເນາະ. ຈົກເອົາ
ພໍດີໜຶ່ງ.
ບ່ອນດິນແກ່ນແດ່ ມັນກໍຢາກແມງເນາະແມ່. ມັນປີນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໃຫຍ່ປານໃດ. ນີ້ເນາະ ມັນເພິ່ນ <laughs> ເອົາລົງໄປຂາຍຕະຫຼາດ. ແຕ່ວ່າຄັນເຮົາໜຶ້ງກັບຫົວຊ່ຳນີ້ພໍດີກິນໄດ້ທຸກຄົນ ຫົວຊ່ຳນີ້ ນີ້ ຫົວພໍດີງາມ ຫົວຊ່ຳນີ້ພໍດີໜຶ້ງແຊບ.
น้ำຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມສອງເທື່ອ.
ນ້ຳຖ້ວມສອງເທື່ອແລ້ວ ຫົວກະປູກບໍ່ຢາກງາມປານໃດ ມັນເປັນຊ້າ. ແຕ່ເກົ່ານີ້ມັນເພິ່ນຊິຫຼາຍເດ້ ໝາກຖົ່ວກະຫຼາຍ ປີນີ້ໝາກຖົ່ວກະບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ ມັນຂຶ້ນບໍ່ຫຼາຍ. ຈົກເອົາ <laughs> ແຕ່ເກົ່າຂວັດລົງໄປຫົວລັບຊາບຢູ່ເນາະ.
ຫົວນ້ອຍ ມັນສຸກຫຼາ ຫົວບໍ່ໃຫຍ່.
ພາຊົມບັນຍາກາດຍາມມື້ແລງຂອງເຊຈຳພອນເຮົາ. ມື້ນີ້ນ້ຳນິ່ງຂະໜາດ ເພາະວ່າບໍ່ມີຄົນລົງມາໃສ່ມອງຫຼາຍປານໃດ. ຜັກກໍເປັນດອກໝົດລະ. ອັນນີ້ຊິເປັນຜັກຊີຫອມເນາະ ຜັກຫອມປ້ອມຫັ້ນແຫຼະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນຜັກຫອມປ້ອມ ທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນກໍເອີ້ນຊີຫອມ. ເປັນດອກແລ້ວເຮົາກໍໄວ້ເອົາແນວເນາະ ໄວ້ເອົາແນວຕໍ່. ໃຊ້ມືຂວັດເລີຍຫວາ? <laughs> ບ່ອນທີ່ເປັນດິນຊາຍ. ເບິ່ງ ລອງເບິ່ງຍາຍຂວັດກ່ອນ ດຽວຖ່າຍແລ້ວຈັ່ງຊິຊ່ອຍຍາຍຂວັດເນາະ.
ໃຊ່ ມັນຫົວໃຫຍ່ສ່ຳແຂນ ສ່ຳແຂນ.
ປີຜ່ານໆມານະ ຫົວຊິໃຫຍ່ສ່ຳແຂນພຸ້ນແຫຼະມັນ ແຕ່ມາປີນີ້ແບບມັນລ້ານະ ມັນເປັນລ້າ ຫົວກໍພໍດີໜຶ້ງແຫຼະສ່ຳນີ້ຮະ. ບາງຄົນກໍມັກກິນຫົວນ້ອຍ ບາງຄົນກໍມັກຫົວໃຫຍ່.
ພໍດີໜຶ້ງ ພໍດີໜຶ້ງແຊບ.
แต่ว่ามันก็ขวัดง่ายอยู่ดอก เพราะว่ามันเป็นดินทราย มันบ่แม่นดินแก่น <laughs> เอาลงไปขายตลาดเนาะ บางทีก็นึ่งกินเองนำ <laughs> เฮ็ดหวานกินเด้ ยังบ่ทันลองเฮ็ดหวานจักเทื่อ แต่ว่าอยู่เมืองไทยเวลาเพิ่นเฮ็ดหวานน่ะ คือว่าแซ่บแท้ๆ ใด หวานมันเทศ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดหวานกิน แดดกำลังอ่อนเนาะ ยามมื้อแลง พู้นทางนั้นสิเป็นตะเว็นตก จักหน่อยแดดกะวิดแหละทางนั้น แต่ว่าเฮาส่องไปบ่เห็นตะเว็นเลย เดี๋ยวเฮาก็สิไปซอยยายเพิ่นขวัดมันก่อนเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์แหน่เด้อ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้ก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะยาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย งามแต่มัน บ๊ายบาย
หอม หอมกุ้มๆ เลย เฮาขวัดมันแล้ว แล้วเฮาก็สิมานึ่งมันกินเนาะทุกคน นี่มันเฮา พอดีนึ่งเลยทุกคน บ้านนิ้งเอิ้นมันแก้วเนาะ อันนี้เนาะ ทางเมืองไทยเพิ่นเอิ้นมันหยังเนาะ
มันเทศ
มันเทศเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเฮาสิมานึ่งกันก่อนเนาะทุกคน สวยบ่ มันบ่แมงเด้นี่ คันเป็นแบบนี้แล้วบ่แมงเนาะ
แม่น
มันเป็นมันดินทราย เฮาสิใส่หวดนึ่งเลยเนาะ นึ่งอากาศหนาวๆ กินมันฮ้อนๆ เนาะทุกคนเนาะ มาเด้อ มากินนำกัน มื้อนี้ก็ลมๆ หวดเฮาก็สีดำๆ เนี่ยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นอัน
เฮาดัง
เฮาดังฟืนน่ะนะ เฮาดังฟืนน่ะ อีหยังมันกะสิดำนะ เพราะว่ามันมีควัน ไป
อีหยังมันสิดำ ขวดแน่
โอเค ขวดน้ำ ขวดน้ำมันบ่
ให้มันเปียกๆ
น่ากินเนาะ ตอนนี้นึ่งมันเฮากะสุกแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิคีบออกมาไว้ก่อนเนาะ มันกะพอดีกินเลย
จั่งใดกะก้อย บ่มีโป ก้อยอย่างเดียว เบิดพอดี เกือบบ่พอ ไว้ตำใหม่
นี่นึ่งมันเฮากะสุกแล้วเนาะทุกคน มาเด้อ มากินนึ่งมันนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวลองซีมเบิ่งก่อนเนาะ วางไว้นี่แหละ กินในห้องครัวบ้านๆ ของเฮาคือเก่าเนาะทุกคน ห้องครัวบ้านๆ กำลังฮ้อนๆ เลย โอ้ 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 เหลืองอ่อยๆ
หวานบ่
มันสดๆ ฮ้อนๆ ขวัดขึ้นมาสดๆ จากดินเลย มันนี่บ่ได้ใส่อิหยังทุกคนนะ ปลูกน่ะ ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ ยาก็บ่ได้ใส่ ได้ยินเสียงอันยาดองอยู่บ่ทุกคนน่ะ ยาดองกำลังเอามาเนาะ <laughs> นี่เนาะ คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนิงแหน่เด้อ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้หนิงก็สิขอตัวลาส่ำนี้ก่อนเด้อ สบายดีทุกคนจ้า บ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบาย